ให้รถไปโค้ยางก่อนกวดให้มันซ้ำความสะอาดมันแน่น
อืม
แน่นบัดก็ไว้หกเม็ดนี่ลูกจกนี่ดึงพอจะดึงพอเป็นหลุมเออ ใส่รถไปโค้แล้วจกดึงมาเป็นที่ร้อย
โอ้
ถอยหลังมา จก ดึงมากันคนมันขุดไปหรอกลูก
แม่นแม่นครับแม่น
มันดินดาก
แม่นดินดา
เออนี่เนี่ยอ้าวกูต้องใส่หัวแนวนี้
เพิ่นเอาปลาหยังน่ะมาปล่อยกัน
กกหมากกกบักม่วงมันยังก็ใส่รถไปโค้ว่านั่นละถอยหลังดึงถอยหลังดึงจังหน่อย
ว่านั่นล่ะ
ผู้ใดเลยเฮ็ดให้อีพ่อ
ตอนตอนนี้
เฮ็ดเองนี่แล้ว
บ่แม่โคแม่โคไปพ่อเอง
โอ้
โอ้ไม่โค
จ้างเขาน่ะละก็ก็หูจักจังเสียครับลูกก็เจ้าได้บอกจะได้เขาก็เฮ็ดให้เฮานะแบบ
อืม โอ้
มันก็เรียก
แบบตัวก็พองเสียแบบ ลูกมีแบบโคก็เฮ็ด
ครับ
เออพวกเขาเฮ็ดตัวเขาจะได้เงินเฮา
แม่น
เนาะเนาะเอาเป็นเวลาเนาะเอาเป็นชั่วโมง
เอาเป็นเอาเป็นชั่วโมง
เออ แม่น ห้วยเงินแสนหนึ่ง ทอนไม่ทอนไม่สามร้อย
ไปเฮ็ดคู่เด้
ตั้งแต่เจ้าข้อเด้ข้องนี่นี่ทั้งแม่นเบิดอะทั้งจุกหลุมจุกบ่แม่นแม่นเบิด
ตายตายพอลงบ่หน่อยเดินี่
ห้วย
ว้าย
บ่น้อยแล้ว
มันไหนแห้ง
ของผมนั่น
บ่ทันได้ว่าไปผลได้เบีย
เพิ่น เพิ่นมาเฮ็ดให้นั่นก็
ไปคู่ซื่อ
สองหมื่นห้าเนาะเพิ่นเขียนเนาะผมพอผู้ใหญ่สองหมื่นห้าบัดนี้ผมก็มาไล่เองอีกก็สิตกประมาณสามหมื่นห้าครับพวกคู่นี่
โอ้ยมันมันไข่อยู่ อืม เออผู้ผู้
บัดนี้นี่ก็ เบี้ยอายลินเพิ่นเอาลงมาจะพูนให้เบี้ยละร้อย
แต่ว่าโอ้ยบัดบัดนี้เห็นเห็นคู่เห็นคู่มันที่ สั้นๆโอ้ยกูขีดผิดแล้วคือกูรถรถไถนาไหลซะกูจึงจก
แล้วก็
แม่น
หลุม
รถไถนาอะไรตัวเลย
ผมเอารถไถนาได้ไร
แม่นแม่นลูกแม่นอยู่นี่มันจังเสมอเนี่ยอยู่
โยมันก็ งามเนาะ
ถ้าแม่นมันบ่ปลูกต้นไม้อยู่กลางต้นนี้รถปิกอัพ
อืม
งามปานยังอืม
แล่นเข้าไปได้
มันก็โอ้ยมันก็เขาได้แล้วเขาบ่ค่าทอ
ได้
เข้าได้ครับ
เออ
นี่มันก็ได้แต่ดูสิ
นี่บ่ยังดอกนี่เอาตัดเอาซาเล้งจ้าสักคัน
เออซาเล้ง
ตัดขึ้นย่อใส่ค่อยๆแล่นตอดออกมา
ซาเล้งใส่
เออให้มันเป็นเต็มเต็มก่อนนี่
เออ
อุ้ยซา
แม่น
พอ
เล้ง
แม่นอยู่แม่นอยู่
ซาเล้งก็ย่อด้วยซาเล้งย่อออกจากซาเล้งก็ย่อเบิ้ง
เนี่ยต้นจะยืนอยู่ค่ะ ยินบอกว่าต้นยืนอยู่ข้างเนี่ยต้นแรกของสวนเลยเลยนี่
โอ้
มันพักไปละได้ปีหนึ่ง
อืม
อืม
มันพักต้น
มันยอนหน่อย
คือมันสิเริ่มใหม่เนาะเริ่มผลิต
แม่นครับนี่นี่เขาก็เริ่มเริ่มใหม่
โหก่อมัน
อืม
มันไง
เพราะว่ามันตอนพักกับที่ตอนผม
แต่ว่าพอเบิ่งนี่บ่บักเผาเส้นนี่บ่มันสิมันสิบ่บ่พันธุ์เดียวกันมันสิสะสมมาอยู่เลย
สมเบิด
เบิ่งเบิ่ง
สมอยู่น่ะ
สม
ก้นแหลมกับก้นมุ่นน่ะว่ามันซะ
อ่าแต่ว่ามันก็ว่าพอในได้พอแต่ว่าแต่ว่ามันมันสมมาสมแน่นอนเพราะว่า
เออแต่ อืม สมสมสม
บักพร้าวทุกต้นนี่ผมจะซิมหมดแล้ว
อืม
มันเป็นจังไง
ผมผมจะได้หอมใบเตยหอมหยังมาอยู่ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้าวหอมแต่ว่า
ใครอยู่ใครอยู่อืมใครอยู่
ไข่ตัวละมันน่ะ
แต่ว่าบักพร้าวที่เป็นเหมือนบักพร้าวกลายพันธุ์คือต้นแก่
เออ
น้ำหวานหวานแบบจะหวานคือแบบเขาเอาน้ำตาลใส่กับน้ำมันเสือหวานแต่ว่าบ่มีหยังเลยบ่มีกลิ่นบ่บ่มีรสชาติ
อืม บ่บ่มีรสชาติว่ามันซะ มีความหวานซื่อ
แม่นครับ
แล้วตัวมันจะหอมมือ
แม่น
อืม
เนี่ยหอมใบเตยต้นหนึ่งแล้วก็ต้นอยู่มุมหลายๆต้นเติบอยู่
ใครอยู่ใครอยู่ใครอยู่
ไข่อยู่แกมาให้
ถึงสิถือปูนี่สิเป็นแนวได้ด้วย
เออ
หือ
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวคันมันนี่มันเป็นหน่วยซี่หลายกว่านี้มันจะมาสั่งยาเนาะ
เนาะเป็นสอน
พอไม่บ่หันบ่เล่น เล่นน้ำมักแล้วฉีด เออน้ำมัก
อย่าอันนั้นมันไหลเด้อพอคือหมายว่าพร้าวมันมันมันบ่ได้ต้องการอีหยังหลายเด้เพียงแต่คืออย่าให้แมงเข้าแล้วก็
อืม
เอ่อคือมันต้องการในสิ่งที่มันสม่ำเสมอเลยคือนี่แหละ
นี่แล้วคือ
ฝุ่น ฝุ่น
ฝุ่นบ่
แม่นครับฝุ่นกับน้ำน้ำจะขาดน้ำมันขาดบ่ได้อยู่แล้วล่ะครับน้ำ
ฝุ่นเนี่ย นี่แล้วจุดสำคัญ คือถือว่าของเฮาอมอมสิอยู่ส่วนไปมันมันมันก็ได้กินอยู่มันหลังคู่ที่แม่นบ่มันบ่ได้กิน
แม่น
อืม
หลังคู่
อืมมันสิได้ไปกินจังซี่ล่ะ
จะไปย้ายสปริงเกอร์ของเขานี่มันสิ่ซื้อ
แม นมันสิได้ไล่
แม่นแม่นลูกแม่นเออ
ผมก็ใส่สปริงเกอร์กัน
อืม
นี่เขาก็จะใส่ปีกไก่
ใส่ปีกายเพราะว่า
แม่นใส่แล้วพอ
ใส่กันเขาก็ลากสายยาง
พอบอกเผาเขาเป็นหน่วยแล้วบัดเริ่มเป็นหน่วยแล้ว
แม่น
แม่
เออเอาใส่ว่า
มันได้เสียบมันสายยางก็ได้มานี่เอาแม่น
สุ่ม ใส่ พี อี ฮ้อนแล้ว อืม
ที่ได้ไล่เด็ดออกเบิดได้พอนะเฮ็ดจังซั่นเอาไว้มันก็
อืม
มันเป็นไปบ่ได้ที่จะใหญ่เบิดนะ
โอ้
เป็นในต้นนั่นนั่นบ่อีหยังก่อน
ทุเรียนจะได้ผลทั่วลูก
ทุเรียน <laughs> ผมลองปลูกทุเรียน
อืม
อ๋อ
นั่นนั่นปีแรกก็จะเป็นคือต้นนั้นเลยว่านั่นนั่นเออ
อืม
เออ
ตั้งอยู่นะ
ลองเบิ่ง
แต่เป็นที่แล้วมันต่างกี่ดินเด็กคนจนมอนสอนเนาะ
นั่นแล้วจังว่านั่งว่าวิ่งเมียต่างกินอินอยู่คนเอาโผดแต่ว่า
เออ
ก็เดี๋ยวเอานุ่นไปทุเรียนก็สิได้ผลอยู่เดียว
ทุเรียนจะ
โอ้ยอย่าบ่หวังครับทุเรียนคือผมอยาก
ปลูก
ได้ดอกยาบ่ถึงเขา
หูซื้อผมเลยปลูก
แม่นแม่นแม่น
แต่ว่าปลูกปลูกสองเที่ยละเที่ยหนึ่งหกต้นจุดนี้หัวหาโอ้สี่ต้นคือ
ยาบ่ถึง
ลองมึงมันพอมันดินเฮาบ่ดี
จัง ลองเบิ่ง
ข้อยไปเห็นพวกอยู่ให้กันทะลักนั่นป้าก็ลูกนั่น
ดินมันบ่ มันเขาโหนี่เนาะ
โอ้ยยามกลางเว้นบ่ได้นอนเว้นเด้อใส่หมวกย่างแงนอยู่จั่งซี้
<laughs>
ไปหาเพียใต้ใบมัน
เออโพดผู้เดียวแม่น
จริงจริงอีหลีแนว
ตัวใดมันมีเพียงาใดมันเพียก็
เออ
โอ้ยอย่าไปอัน
เอาอัน
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
นั้นนำเขาต่อ
สร้างฟางแดงเด้ผูกไว้
พอเอ้ย คือจังสี ก็พอแล้วล่ะ
เขามีหมอยาต่างหาก
อืม
มาสีด
โอ้
บักทุเรียนปีหนึ่งเทื่อหนึ่งลงทุนเทื่อละ
โอ้ย
แม่น
ก่อนมันจะเป็นหน่วยเบิดเทื่อจะ
โอ้คนเขาลงทุนหลายให้ได้บักทุเรียน
ของเขาหยัง
หลาย
นี่บ่
ทุนเป็น
ครับ
ได้น้อยเลย
ล้านเนาะ
จังว่า
เออ
หลายต้นอยู่ตัว
หมอยาเขามาสีดทีเทื่อละห้าหมื่นสี่หมื่นทั้งค่า
สิบ สิบกว่าต้น
บ้านบ้านน้อยๆคู่มือนี่ได้ได้เล่นปุ๋ยบ่ใส่ปุ๋ยบ่ลูก
ยา
บ่ครับผมบ่ได้ใส่หยังเด้
สู่ปูบกขาวเขาธรรมศาสตร์บ่ดีกว่าบอกว่า
ผมบ่ได้ใส่หยังในตอนนี้คือ คือผมอ่ะมันพลาดพลาดมาเทื่อนึงผมจะเอาสู่ฟัง อ่าว่าแล้วก็ว่าไปโหลดเรื่องขี้ไก่อะไร
เออเออ
อืม
ผมผ่านเรื่องขี้ไก่คือเผากำลังเป็นหน่วยผมไปเส้นขี้ไก่น้ำอ้ายผมมา
เออเออเออ
สองร้อยสอบ
อืม
เดือนนี้ใส่ร้อยหนึ่ง บัดที่อีกขามเดือนไปอีกเดือนน่ะก็ไปใส่
ก็มัน
ใส่อีก
อีก
มันมันต่างบ่บัด
บัดที่ใส่ตอนนั้น มันไม่ตรงกับตอนวานปุ๋ยเขา
อืม
เดือนที่สองอ่ะ เอาปุ๋ยเขามาใส่พร้อม
อืมอืมเดี๋ยวให้เพิ่นงามนี่ล่ะเนาะ
ก็มันก็พักไปเลยปีหนึ่งบ่มีหยังเลย
โอ
โอ้
้
แม้แต่จันยังบ่แทง
อืม
อืม
พักไปเลยแต่ว่าต้นนี่บ่ต้องห่วงครับงามจังสีเลย
แหมใบเหลี่ยมมียกเลยละ
งามกว่านี้อีก
โอ้
ขี้ไก่
ผิดเนาะ
จังว่าผมว่า บอกจังว่าเป็นหยังผมผมถึงถามว่า
สีงาม
เวลาปลูกใส่หยังมาเรื่อยๆนั่น
อืม
ให้ใส่อันนั้นไป
อืม
ผมบ่อยากให้ขามนะครับคือหมายว่าแร่ธาตุมันมันขาม มันขามไอ้ผมมันปรับเออ
มันปรับนำมาทัดบ่
มันตัดมันกลับมันกลับน้ำบ่ทันเนาะว่ามันซะเนาะมันกลับน้ำบ่ทันเออเปลี่ยนอาหารบ่ทัน
ต้นมันปรับบ่ทัน แม่นครับ มันปรับบ่ทันคืองัวเปลี่ยนอาหารนี่แหละครับ
แม่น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 
ความคิดผมเด้แต่ว่าผู้เพิ่นหูก็ผมผมก็บ่รู้แต่นี่คือสวนที่ผมประสบปัญหาก็คือตรงนี้
ใจเย็นน้ำเนี่ยเนาะ
ว่าซ้ำนี่ ประสบความสำเร็จแล้วลูกนี่
เก่งเหลือ
ก็ย่างอยู่ดอกอีพร้อม
บ่บ่ถือว่า
เก่ง
ถือว่าแปดสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้วนะ
เก่งแล้วเก่งแล้ว เฮ้ยเห็นเดียว
เออเออ
แต่ว่าผมก็บ่ไปไสยังว่าผมก็ ซ่อมเบิ่งอยู่ว่ามันสิไปทางใดนะของเผา
อืม
แต่ว่าราคาบักพร้าวนั่นผมก็เชื่ออยู่ว่าว่า ได้อยู่
อืมใส่
บ่
บ่ลงคือปาล์มครับ
อืมยัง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 อยู่อยู่เนาะ
ย่างย่างต่ำสุดสิบบาทครับบักพร้าวหน่วยละ
โอ้ถือว่าดีแล้วบัดม่วงเขาขายหน่วยละเจ็ดบาทตัวนั้น
จะเจ็ดตัวให้เขาเขา
แม่นเขาเฮ็ดเองล่ะ
เขาก็ไปขายสิบสองขายสิบ
เหลือเหลือแต่เหลือแต่แล้วอืม
ยังบานที่ตาฟ้า
คือแต่ว่าไปขายคือไปขายยังสีเขาไปเองยังสีเขาก็เขาก็ยืนอยู่สิบบาทนะครับ
ของพ่อปลูกกล้วยหลายอยู่เด้กล้วยเขาพ่อเลย
<laughs> โอ้ยจะให้ลูกเว้าตัว
กล้วยหลายอยู่
เขาบ่ให้ปลูกกล้วยเขาขาวใส่กัน
<laughs> นี่แหละปัญหามัน
ใช่หนัง
คนบ้านเฮาเพิ่นก็เข้าใจอีกจังนึงคือผมเว้าก็มีแต่คนให้ผมเว้าซื่อ ผู้ใดก็ว่าปลูกกล้วยมันเป็นพืชพี่เลี้ยงไม่มั่นไป
อืม
อีพ่อผมจะเว้าซื่อๆอย่าเครียดนี่ลูกเด้อกลับกลับไปนี่ไปตัดตอกล้วยมึงเด้อ
เอาว่าบ่
ฮอดมื้อเช้าจะว่ามันขึ้นจักเส้น
แม่น
จะว่ามันเก่งบ่
กระโดดรถแล้ว
ขึ้นตัวละจุด
จะว่ามันเก่งบ่
เก่ง
บักพร้าวจะเก่งคือมันบ่บานนี่
บ่
บ่เดียว
ฝันเอาถ้าได้กินท่านก็กล้วย
นั่นล่ะจังว่าเขาบ่ให้ปลูกใส่กัน
นี่เหตุผลหนึ่ง หลักๆเลย
ตอนนี้เราปลูกใส่
บัดนี้นี่หากกล้วยกับหากหากบักพร้าวนี่
เออมันน่ะ
พอๆกันเลยครับกล้วยดีบ่ดีกล้วยที่อันนี้กล้วยซ้ำ
มาดิ นี่ล่ะ มันคิดว่าคือกันเนาะพ่อพ่อคิดว่าอาศัยมันหุ้ง
โอ้แม่นี่นี่นี่มานี่มานี่มานี่
เนื้อละแต่ว่า
เอออาศัยมัน
มามานี่
นั่นละแต่ว่า
หุ้ง
มานี่มากับลูกนี่มาเร็วสิพาเอาเบิ่งนี่
เออ
เออเข้าใจอยู่
อันนี้แค่นั้น
อืม
นี่ แต่กี้นั่น ก็กล้วยหันเงาหนึ่งอยู่นี่เงาหนึ่ง
อืม อืมอืม
โกกผ้าตัวนี้ ท่านมีจันบ่นั่นเขาก็สิมีจันน่ะ
แม่น
เสียง
อืม มันก็แบบนี้จุโรดจังซี่ก็มีนี่ แต่บ่บ่บ่ทันสูงในปานนี้ดอกว่า
เรียนแล้ว
บอกความหมายว่าผมปลูกกล้วย อยู่หันเงาหนึ่งอยู่นี่เงาหนึ่งสมัยกี้
อืม แสดงว่ามันอยากอยากอาหารกันกิน
อืม
เนาะ
เออมันไปสุด
ผมก็ได้ถอนออกกล้วยนั่นผมก็เสียวออกอันบ่ออกเพราะว่าเป็นกล้วยหอมทองก็เลยว่า
อืม
เอามันไปทุ่งนาตั้งหาเขาเว้ยคันเทศตั้งหาเขาได้กิน
ปฏิว่าเอาตัวนั้นมันคือเป็นหน่วยก็เป็นตัวนั้นอยู่หันนั่นมอง
อืม
อื
อาบน้ำ
อืมอืม
ม
มันก็สิกินทั้งนั้นบ่จักหลังจังใด
โอ้พิษกันเนาะ
คิดบ่คือกันครับคิดบ่คือกัน
เนาะคิดบ่คือกันเว้ย
อืม
ตอนแรกอันพ่อใหญ่เราอันขายเบียร์มาแล้วโทรนำกดมาแล้วว่า ปลูกบักซีดาเด้อลูกแล้วว่าสร้างแล้วว่า
โอ้
อืม
ผมก็ปลูกกูจะไปขายให้ไผว่าบักซีดา
<laughs>
บัดนี้เนี่ยพอมาปลูกอีหลีมันเป็นหน่วยป่าเอาไปขายให้อยู่มันเจริญบ่คู่กันอ้าว
อันนั้นบ่มีดอก อืมแม่นแม่น
เออ
ปลูกหูสิปลูกซีดาแต่ที่แรก
นี่นี่นี่เพราะว่าเพราะว่ามันมันสิเป็นพันหนึ่งสหาแม่นบ่ ต้นพันหนึ่งสหา
มันกลายแล้วอีพ่อตัวนี้ มันกลายไปแล้วนี่ขอยานเป็นข้าวแกงนี่
โอ้
อืม
มันสิเป็นอยู่บ่
มันมันแท่งมันเคยแท่งจันอยู่เด้นี่
แห้งอยู่บ่
นี่นี่มันเคยแท่งครับ
โอ้
มันแท่งตั้งแต่พร้อมๆกันบุญ
โอ้
มันคือบ่บ่คือบ่จับ
มันบ่ต่อบาดนี่
อย่ามันเป็นเถิกเป็นที่ปะ
บักพร้าวบ่มีเถอะครับ
บอกตั้งแล้ว
อืม
บักพร้าวสองเพศในต้นเดียวครับ
อืม
บักพร้าวสองเพศในต้นเดียวเด้ เข้มบอกมันสม
ใช้ที่ละปลาตักปลาอย่างนี้ปะ
ที่ที่
โอ้ยตักจ๋อ
ที่เห็นมันเป็นหน่วยนั่น
ว่าแม่นเอาปลา
ที่เห็นมันเป็นหน่วยออกมามันบ่ได้ว่ามันสิจับเด้อถ้าตัวผู้มันบ่บานท่านมันบ่จับได้
ปวดละ
แม่น
บัดนี้เนี่ยถ้ามันแห้งเนี่ยเขาก็เปิดสปริงเกอร์ใส่น่ะ
ที่กี้มันหันขายดีดีบัดมันหาหาไผคนมาซื้อบ่มี
มีคนซื้ออยู่ผมมันบ่เก็บมัน
มันมันหลายหลาย
เรียกค่ะ
มันหลายมันถือแห้ง
มันหลายมันถือ
เออ
โลละสามสิบบาท
งาน มันโดนถิ่มคือกันนี่ค่ะแต่ว่าปลาไหลตุ่นบอกว่า
มันน้อยสมบ่โลโลหนึ่ง
บ่น้อยแล้ว
คิดโตเนื้อ
เออ แต่มาใหม่ๆบ่เศร้าไปตัว
ต้นเดียวเป็นหลายน้ำเขา
เศร้าห้าบาทสามสี่สิบบาท
นี่ผมก็ ผมก็ปลูกโบไว้เบิดละต้นใดมันเป็นที่แรกเป็นแต่ปีเจ็ดเดือนละผม
เบี้ยปลานี่บ่พอบ่พูดถึงดอกมันไหลดอกปลานี่
บ่มี
มีแต่บ่คอแล้วครับเดี๋ยวนี้
เขาเศร้าปล่อยล่ะ
ปลาปลานิ่นปลาในเฮาบ่ได้ปล่อยบ่
ปล่อยปีที่แรกมันสู่หัวอาหารบ่ได้หัวอาหารก็แพง
เออมันออกแพร่แพร่ลูกเองมาดอก
มันออกกันนี้เองมันออก
พอบอกเขาไปซื้อเป็ดไข่ตัวมาเลี้ยง
เออ
ไม่
มันซอได้บ่แต่เบิ่งอยู่ดอก
อืม เป็ดไข่
นี่หน้ามันเดี๋ยวมองมอง
เป็ดไข่โอ้เป็ด
ยามยามกลางเว้นก็ขึ้นมานอนนำเหงาขาวมันก็สิขี้ใส่ตัว
ขี่ใส่เป็นมุ่นสัตว์ไปอีก
เออ
อืม ลองเลี้ยงมันเป็นเช่น